วันนี้น้องมิกกี้ค่ะ
อืม
จะมาระบายสีในประเทศต่างๆนะคะ เป็นแผนที่โลกค่ะ แต่อันนี้เป็นทวีปอะไรครับ คุณแม่ดูหน่อยสิ เป็นทวีปยุโรปค่ะ แต่น้องมิกกี้แค่หกขวบค่ะ ยังไม่สามารถที่จะสะกดภาษาอังกฤษบางตัวได้นะคะ วิธีการสื่อนะคะ ว่าแต่ละประเทศเป็นประเทศอะไรนะคะ น้องมิกกี้นะคะจะสื่อโดยการระบายสีค่ะ ให้เป็นธงประจำชาติของแต่ละประเทศนั้นๆนะคะ เพื่อบ่งบอกว่าแต่ละประเทศเป็นประเทศอะไรนะคะ มิกกี้ครับ มิกกี้ครับ คุณแม่ครับ อยากรู้ว่าอันนี้เป็นประเทศอะไรครับ เนี่ยครับ ประเทศอะไรครับ
French.
โอเค นี่ไงคะ คือประเทศฝรั่งเศสค่ะ อ่า แม่ลองพิสูจน์ซิ อ่า เห็นไหมคะ ฝรั่งเศสจะมีสีน้ำเงิน สีขาว แล้วก็สีแดงค่ะ จริงๆด้วยค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ คือประเทศฝรั่งเศสนะคะ อืม อันนี้ล่ะครับลูก อันนี้ประเทศอะไรครับ
สวีเดน
สวีเดนครับ เป็นสีเหลืองกับสีฟ้าใช่ไหมครับ อ่า เดี๋ยวแม่โก้จะมาพิสูจน์ให้ดูนะคะ นี่ไงคะ ประเทศ นี่ค่ะ ประเทศสวีเดนค่ะ นี่แหละค่ะ คือหลักการของน้องมิกกี้นะคะ ในการสื่อค่ะ ว่าแต่ละประเทศเป็นประเทศอะไรนะคะ
อืมอืมอืม
ด้วยการระบายสีธงแบบนี้ค่ะ นี่แหละค่ะ เด็กพิเศษค่ะ เด็กออทิสติกค่ะ ภูมิใจเถอะค่ะ ที่ลูกเราเป็นออทิสติกค่ะ ถ้าไม่ใช่เป็นออทิสติกนะคะ ก็คงจะไม่มีความสวยงามให้ดูแบบนี้หรอกค่ะ
อืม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 